มาพี่น้อง <laughs> ได้ก้อยมาพี่น้อง แต่ว่าก้อยคนละครึ่ง ไปซื้อมา บัดนี้ก็เลยบ่เป็นตามีแฮงท้อง ก็เลยคั่วจิโป่มใส่ซ้ำ เอ้า บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เอ้า อันนี้ใส่พริกซะ นี่ เอาบักพริกใส่พี่น้อง มีพริกตำ บักพริกบกก้อยเบิดละบัดนี้ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังพี่น้อง ว่าแต่มีแจ่วกับผักกินได้เบิด บ่มีก้อยก็ได้ ว่าแต่มีพริกหน่วยเนี่ย พริกหน่วยกับผักเนี่ย ได้เบิด ผักก็จะมีเนี่ย บักถั่ว บักแตง มีเบิดพี่น้อง บักเขือ มะระคือเก่า อิหยังอีกอะ เอาให้เบิ่งเบิดเลยพี่น้อง สะระแหน่เหี่ยวๆ นี่แหละ สะระแหน่ อิหยังอีก ต้นหอมผักชีพี่น้อง ผักชีลาวอยู่นี่ล่ะ เอามา กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ติบเก่า มา กินข้าวนำกัน โอ้ เสียงรถ นั่งถ่าลูก ลูกไปลอยกระทง ว่าสิไปลอยกระทงพี่น้องเอ้ย คนหลายโพด เป็นคือกันบ่ คันคนหลายๆ ก็บ่อยากไป อยู่บ้านซื่อๆ นี่ กินข้าวบ่ายจิโป่มพี่น้อง คนหลายๆ ก็เมื่อยพี่น้อง ก้อยเนื้อเด้อ บ่แม่นก้อยจิโป่มเด้อ เอา แหนบใส่บักพริก นี่ ใส่ทั้งขั่วเลย ขมอำลำพี่น้อง อันนี้บักพริกเพิ่นให้มา บักพริกน้อยอะ จักเข้ากันบ่เข้ากันละ เอาจิโป่มมากินกับก้อย น้ำมันต้ม ก้อยเหนียว เผ็ดคือกัน เอาจิโป่มครับ บ่มันไปพี่น้อง หม่องจอดรถก็บ่มี ย่างก็ไกลบัดนี้ เมื่อยตั๊วบัดนี้ ก็เลยบ่ไป นั่งอยู่บ้าน ไปจั่งใด ค่าจอดรถก็ 60 บาทพี่น้อง กินข้าวบ่ายจิโป่มกันนะ บักพริกแดงๆ คือสิหวานพี่น้อง ก้อยเหนียว สอนบักพริก โอ้เผ็ดไปนะ ผักชีลาวผักชีลาวพี่น้อง โอ้ กินบักพริกไปกินบักพริกมาเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดกะยา ว่าแต่มันแซ่บ กินข้าวใบจิโป่ม เอาไปเอามาก้อยบ่แซ่บส่ำจิโป่มนำพี่น้อง <coughs> หรือว่าก้อยเฮานี่กินตลอดเนาะจิโป่มบ่ได้กินโดนๆ ตอนนี้ กินข้าวกับผักกะหลามันเพิ่นตัวพี่น้อง จิโป่มกันนะ กินข้าวบ่ายจิโป่มพี่น้อง เอาสองตัวเลย นี่ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นใส่ขี้เด้อพี่น้อง บ่แม่นเอาขี้ไปใส่เด้ เอาขี้ออกพี่น้อง ใส่มัน นี่จิโป่ม คันไปขุดเอา ที่ตัวผู้ตัวแม่ แต่ว่าเป็นไต้ได้แต่ตัวผู้ เพราะว่าตัวผู้มันมาฮ้องอยู่ปากฮูมัน ตัวแม่สิมีไข่ เบิดหน้าจิโป่ม บัดนี้ลงท่งนาไปพี่น้อง กินปูกินปลา มันสิมันพี่น้อง เอ้า แพ็คคู่เลย สองตัว เอาพริก ข้าวบ่ายจิโป่ม มาหลายมื้อกินบ่เบิดพี่น้อง คุยก้อยกันนะ ก้อยสูตรจิโป่มมาได้วันนี้พี่น้อง กินก้อยกับจิโป่ม บ่แม่นก้อยจิโป่มเด้ มื้อนี้ก้อยสู้จิโป่มบ่ได้ มาพี่น้อง เข้าบ้านจิโป่ม โอ้ย เหี่ย น้องลองกินเบิ่งนะ จิโป่มมันถึงตัว บักพริกหนึ่งหน่วย ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ถามว่าขั่วจั่งใดพี่น้อง เนี่ย เอาจิโป่มที่เอาใส่ เอาขี้มันออกแล้ว ลงขั่ว ใส่น้ำจักหน่อย ใส่ชูรส ใส่รสดี ใส่พริกไทย ใส่ผักอีตู่ก็ได้ กะเพราก็ได้ ขั่วแห้งๆ ส่ำนี้ก็สุกแล้วพี่น้อง แซ่บ เอ้า มันจะโดนพี่น้อง ส่ำกินข้าวกับจิโป่มหนึ่งมื้อเนี่ย ก้อยบ่แซ่บ อีกคำหนึ่งพี่น้อง เอ้า ไปสิจากกันไป มา ทำแม่พี่น้อง มันสิโดน นะ